สอนทำคลิปขายของลง TikTok โดยใช้ Canva และเสียงพากย์ AI Botnoi Voice เปิด Canva ขึ้นมา ค้นหาดีไซน์ขนาด TikTok ทำการ add วิดีโอ หรือสร้างชิ้นงานเพิ่มใน Canva เพิ่มโลโก้ รูปสินค้า ภาพพื้นหลัง รวมถึงรายละเอียดของสินค้า หลังจากที่เราสร้างชิ้นงานของเราเสร็จแล้ว มาสร้างเสียงพากย์กันดีกว่า โดยไปที่เมนูแอป และพิมพ์ค้นหา Botnoi Voice กดเลือก Botnoi Voice และทำการเชื่อมต่อให้เสร็จสิ้น จากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการจะสร้างเสียงลงในกล่องข้อความได้เลยครับ เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จแล้ว ให้ทำการเลือกเสียงพากย์ จากนั้นกดปุ่ม Generate Voice Over เสียงที่สร้างก็จะมาอยู่ช่องด้านล่างของชิ้นงาน จากนั้นปรับเสียงให้ตรงกับชิ้นงานและลองฟังได้เลยครับ
สีกลิ่นเหล็กเลย
อยากมีสุขภาพที่ดีเริ่มต้นด้วยการทานสิ่งสังกะสี เพียงวันละ 2 เม็ด สั่งซื้อได้ที่ Facebook Nature Balance ได้เลยค่ะ